เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะครับทุกๆท่านเลยเข้าสู่เกม ARK Survival นะครับ ในโหมดเล่นเป็นไดโนเสาร์หรือว่า Play As Dino นั่นเองนะครับ ตัวที่เราจะมาเล่นในวันนี้ก็จะเป็นตัวของ Mod Monster นะครับ มีชื่อว่า Rathalos กับ Deviljho นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าผมอ่านผิดหรือเปล่า ทั้ง สองตัวก็เลเวลอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ทีนี้ก็มาดูค่า stat นะครับของ Rathalos ก่อนเลยครับ เลือดมาเดิมๆนะครับอยู่ที่ หกหมื่นสามพันสองร้อย นะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง speed หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็มี stamina อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบห้า น้ำน้ำหนักอยู่ที่ สามพัน นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า โอเค ทีนี้ก็ทดสอบนะพลังโจมตีก่อนเลย การคลิกซ้ายนะครับจะเป็นการกัดธรรมดานะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ สี่ร้อยสิบเอ็ด ครับผม ส่วนการคลิกขวาจะเป็นท่าคำรามนะครับตีเลย โอ้โหคำรามได้แบบอลังการมากๆ ส่วนการกด C คืออะไร กด C นี่ โอ้โห เป็นการยิงแบบคล้ายๆกับ fireball นะครับ damage อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ สองร้อยแปดสิบเก้า ถือว่าค่อนข้างแรงเลยทีเดียวครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้สามารถที่จะอยู่บนพื้นก็ได้แล้วก็บินก็ได้นะครับ นี่คือการบินครับผม มันจะคล้ายๆกับเครื่องที่มนุษย์ใช้หรือเปล่าเนี่ย แล้วก็เวลาเราบินนะครับอยู่กลางอากาศก็สามารถกดปุ่ม R นะครับ เพื่อยิงพลังโจมตีแบบสามลูกได้ครับผมเป็นการพ่นไฟครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่ารุนแรงหรือเปล่า ยิงลงไปแล้วครับผม ยิงไม่โดนดัมมี่ว่ะ แต่ว่ายิงไปทั้งหมดสามลูกนะครับ เดี๋ยวลองใหม่ โอเค ลูกละ สามพัน นะครับ เก้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ แล้วเวลากด C กลางอากาศคืออะไร เหมือนจะเป็นการใช้ขานะครับในการคีบไดโนเสาร์ ส่วนการคลิกขวากลางอากาศก็จะเป็นคำรามนะครับ เหมือนเดิม โอเค ก็เดี๋ยวเราจะจอดนะครับลาทารอสไว้ก่อน ทีนี้ก็มาดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อไปมีชื่อว่าเดวิลโย เลเวล หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ เลือดมาเดิมๆอยู่ที่ เจ็ดแสน นะครับ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ครับ เรียกได้ว่าเลือดมาค่อนข้างเยอะๆนิดนึง stamina อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้ไม่สามารถที่ up speed ได้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นข้อเสียแล้วมั้ง แต่ว่าน้ำหนักนี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ทีนี้มาดูท่าไม้ตายเลยครับ กด C เหมือนจะเป็นการใช้ปากนะครับ กัดอยู่ กัดเบาๆนะครับผม โอ้โห ดูปากดิ เออ มันอยู่ท่าแบบฮาๆดีเหมือนกันเว้ย ผมว่าถ้าเกิดเราสังเกตดีๆ ท่ายืนมันจะคล้ายๆกับสไปโนซอรัสนะครับ ในเรื่องจูราสสิกพาร์คประมาณนั่นแหละ โอเค ทีนี้ก็มาดูท่าต่อไปกันเลยครับ จะเป็นท่าคลิกขวานะครับ คืออะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นการเอาท้องกระแทกครับ เสีย สามร้อยสิบ เอง โอ้โห จะไปฆ่าใครได้วะเนี่ย เดี๋ยวลองกับไอ้ตัวนี้ดูดิ แมงดาทะเลนะครับ ท่าคลิกขวาครับผม เอาท้องกระแทก แมงดาทะเลยังไม่ตายเนี่ย <laughs> ต้องกัดธรรมดา กัดธรรมดาก็ไม่โดนแมงดาอ่ะ เออ แปลกครับ ส่วนการกด C คืออะไร มาดูท่ากด C ครับ ทำอะไรเนี่ย ยืนเยี่ยวเหรอ <laughs> เหมือนยืนเยี่ยวเลย แต่ว่าน่าจะเป็นคำรามมากกว่า ทีนี้ก็มันจะมีท่าลับนะครับ ก็คือการกด O นะครับผม มาดูกันว่าคืออะไร นี่คือท่ากด O นะครับ เป็นท่าพ่นไฟใช่ไหม เหมือนไฟจะไม่ออกเลยว่ะ เมื่อก่อนถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่ามันจะเป็นไฟสีดำนะครับ แต่ตอนนี้เสียงมันออกมาคล้ายๆกับพลังสายฟ้าแล้วก็ไม่มีสายฟ้าออกด้วย แสดงว่า อาจจะมีผลนะครับจากการที่เกม ARK อัปเดตแน่นอนเลย โอเคทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะพานะครับเดวิโยมาเก็บเลเวลกันเลยดีกว่า คายหมดคายหมด กัดโดนหรือเปล่าเนี่ย น่าจะโดนครับ แต่ว่าโดโด้ไม่ตายครับ แล้วก็ไอตัวสีชมพูนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวจากโปเกมอนหรือเปล่าชื่อมิวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจับไอ้เจ้าตัวนี้กันในเซิร์ฟหลัก แต่ว่าตอนนี้ต้องเก็บเลเวลก่อน อุ้ยคนตีกับพับเพจอยู่จะสู้ได้เนี่ย จัดไปดิจัดไปดิ ลองพลังไฟดูนะครับแรงหรือเปล่าไม่รู้ พลังไฟไป ทำไมไม่ยอมพ่นไฟเออพ่นไปดิ เหมือนจะไม่โดนว่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรครับ เรากัดธรรมดาอย่างเดียวก็พอ การกัดไม่ค่อยแรงเฮ้ยแต่ว่าก็สามารถฆ่าพับเพจได้นะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่ ไปเดินลุยกันเลย ไอตัวสีเขียวทางฝั่งนู้นน่าจะเป็นอโลซอรัส assassin นะครับผม มาดูกันดีว่าเดวิโยเราจะข้ามได้หรือเปล่า เข้ามาดิเพื่อน กัดตูดไป ไม่เข้าครับผม กดคลิกขวาดูดิ เอาพุงกระแทก เอาพุงกระแทกไปแล้ว โอ้ กระแทกช้าว่ะ ดูเหมือนว่ามันจะไม่สะเทือนเลยนะครับ damage ประมาณนี้ แต่ว่ามันก็กัดแรงเหมือนกันนี่ได้ทำไปทำมามันกัดเราเสียเลือดมา ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม เดี๋ยวเราจำเป็นที่ต้องเพิ่ม damage ให้กับเดวิโยไปก่อน อัด damage ไป damage ตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดร้อย นะครับ ลองจัดการดู เฮ้ยไม่ใช่ สองหมื่นแปดร้อย สองหมื่นแปดพัน นะครับ สองร้อยสอง กัดไปกัดไป กัดเข้าบ้างหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวต้องดูป่ามก่อน งาไป งาไป เอาให้มันตาย ไม่เข้าเลยว่ะ โอ้โห ทำไมมันอึดขนาดนี้ อ๋อ เรียบร้อยครับ โอเค ได้อยู่ เข้าอยู่นะครับ มันไม่มีเลือดออก อยู่ดีๆก็ตายเลย ทีนี้ก็กลับไปที่บ้านนะครับ ทดสอบ damage กับ dummy อีกรอบนึงดีกว่า กัดลิงไปด้วย นี่ลิงทีเดียวเลย beta monkey นะครับผม speed ผมว่ามันก็ไม่ได้ช้าอะไรเท่าไหร่นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ใช้ได้อยู่ ทีนี้เราจะลองทดสอบนะครับ damage ที่ สองหมื่น นะครับ พลังโจมตีขึ้นมาเป็น สองแสน นะครับ หกหมื่นห้าร้อยเก้าสิบสี่ เดี๋ยวอัด damage ไปอีก เมื่อกี้ก็ไปกดผิดเพิ่มน้ำหนักไป สามหมื่น แล้วเนี่ย ตอนนี้ ตอนนี้ damage อยู่ที่ สี่หมื่น นะครับ พลังโจมตีเป็น สามแสนหกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ก็ถือว่าใช้ได้ ทีนี้ก็เดินมาทางด้านนี้นะครับ ตีบ้านหลังนี้กันดีกว่า มาดูกันว่าการกัดครั้งเดียวนะครับบ้านจะพังหรือเปล่าครับผม ลองเขมือบไปอู้ทีเดียวแตกกัดทีที่สองนี่พังเลยครับ แต่ว่ามันเป็นบ้านกากๆด้วยแหละเอาละครับแล้วก็ยังมีอีกสองท่านะครับที่ผมไม่ได้ลองให้ดูเมื่อกี้นะครับเป็นการกด X นะครับผมเป็นท่าที่ใช้ช่วงป่านะครับปาหินครับมาดูกันว่าจะรุนแรงหรือเปล่านะครับ โยนหินไป ไม่มีตัวไหนตายอุ้ยแต่ว่าดีโลโอ้โหโดนมนุษย์ยิงตายคาที่ อย่างนี้มนุษย์ก็เป็นหน้าที่ของเราโยนหินไปอุ้ยหินโยนสูงว่ะไม่โดนครับผม กัดมนุษย์ไปนี่กัดไปเรียบร้อยครับแล้วก็ท่า spacebar จะเป็นการดำดินนะครับเมื่อกี้ก็เพิ่งไปดูคู่มือมา กด spacebar ไป ดำดินดำดิน โอเคตอนนี้ผมดำดินแล้วนะครับผมโอ้โหนี่แหละท่าเด็ดมุ้ยสุดยอด พอดำดินแล้วโคตรไวเลยครับ ว่าแล้วทำไมมันไม่ให้เรา up speed นะครับผมนี่คือความสามารถพิเศษนั่นเองสุดๆถ้าอย่างนี้ก็เราสามารถลอบสังหารได้เลยดิโอเคโผล่ขึ้นมาตรงนี้ จัดการคาโน่ด้านหน้านี้โอเคมาแล้วครับโอ้โหอลังการ ได้เวลาลุยกัดไปกัดไปมาเลยอีหนูเจอท่าหินหน่อย ปาหินใส่คาโน่ดูดิท่าหินแรงหรือเปล่าเนี่ยไม่โดนว่ะคือมันอยู่ใกล้เกินไปครับอย่างนี้ต้องเอาพุงกระแทกยกพุงขึ้นมากระแทกไปนี่เป็นไงมีสะดุ้งอยู่เหมือนกันเจอพุงเจอพุง จัดจัดพุงไปอย่างเดียว <laughs> มีการแบบว่าพอโดนพุงแล้วหันหลังให้เลยครับกัดต่อไปกัดต่อไป กัดไม่ค่อยเข้าจริงๆกว่าจะตายนี่พักหนึ่งครับสำหรับพวกสายพันธุ์ assassin นี่ขนาดว่าเลเวลมันแค่สิบสองเท่านั้นเอง เดี๋ยวลองปาหินนะครับใส่บ้านฟางดูดิพังหรือเปล่า โอเคโยนก้อนหินไป โดนอยู่นะครับแต่ว่าไม่พังครับผม ลองดูอีกสักทีหนึ่ง จัดไปก้อนที่สองครับยังคงไม่พังครับโอเค กัดธรรมดาง่ายกว่า กัดธรรมดานี่พังโคตรไว เฮ้ยด้านหลังด้านหลังอะไรเนี่ยอุ้ย อโลซอรัสสองตัวกำลังลุมเราอยู่นะครับสู้มันสู้มันไหวอยู่โอเค berserker ตายไปก่อนนะครับ แสดงว่าสายพันธุ์ที่มีเลือดเยอะที่สุดก็น่าจะเป็น assassin นะครับผม กัดต่อไปเรียบร้อยครับโอเค ครับประสบการณ์เป็นไงได้มาแค่สองแสนนะครับยังไม่ตันเลย ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ตันไวๆก็น่าจะต้องหาเป็นพวกสายพันธุ์ apex นะครับผม เพราะว่าไอ้พวก assassin นี่ให้ค่าประสบการณ์ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ครับ damage ตอนนี้ขึ้นมาเป็น สี่หมื่นเจ็ดพัน เวลกันต่อเลยมนุษย์มามนุษย์มาแตกไปนี่ตาย Bush People โอ้โหเมื่อกี้มีเปื่อยนิดนึงแต่ว่าดูไม่ทันครับผม กัดต่อไปกัดต่อไปมาเรียบร้อย สบายอยู่ โอ้แต่ว่าวิ่งไม่ได้เลยครับถ้าวิ่งไม่ได้แบบนี้ต้องดำดิน ดำดินดำดิน ดำช้านิดนึง โอเค นี่ก็ไปกันเลยโอ้โหโคตรไวว่ะ เออชอบท่าดำดินของมันจริงๆครับสุดยอดจริงท่านี้ แล้วดำในน้ำได้หรือเปล่าวะเนี่ย อุ้ยในน้ำก็ไปได้ครับสบายๆเลยครับผมแต่ว่าตรงนี้นี่ไดโนเสาร์นี่โหดเหลือเกินครับสุดยอดเลย มันจะโหดเกินไปไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องลองท่าปาหินกับพวกทีเล็กกระจอกกระจอกพวกนี้ดูนะครับ ไปโจมตีเทพมันก็ไม่ค่อยเข้าไง โอเคโผล่ขึ้นมาเลยครับผมนี่โอ้โหปากอลังการน่ากลัวมาก แต่ว่า detail มันยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอเคปาหินนะครับ จะโดนหรือเปล่าไม่รู้โยนไป โดนไหมโดนไหมเกือบจะโดนครับนิดเดียว เฮ้ยน่าจะโดนแล้วมั้งมันเดินมาเลยครับผม ลูกที่สองโดนอยู่แต่ไม่ตาย อย่างนี้ต้องกัดธรรมดานี่กัดธรรมดาทีเดียวอยู่นะครับ ลำดับต่อไปเราจะไปตี mythic นะครับแมนติสกันดีกว่า ไอตัวนี้รับรองว่าโหดแน่นอน เลือดเยอะแบบสุดๆนะครับผม เข้ามาเลยตั๊กแตนเทพเหรอมานี่ มาทางนี้อุ้ยกระโดดฟันใครวะเนี่ย มาทางนี้มาทางนี้กัดไปกัดไปไล่กัดอย่างเดียว น่าจะไหวอยู่กัดรัวๆครับ แลกกันคนละทีสองทีเฮ้ยเดี๋ยวมีรอย นี่ถ้าเกิดว่ารอยจะโจมตีไม่ได้นี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องสลัดให้หลุดก่อน โจมตีไปโจมตีไป เหมือนเราตอนนี้จะโจมตีไม่ได้ครับอย่างนี้ต้องดำดินหนี ดำดินดำดิน เออทำให้ตายนี่โคตรดีว่ะ เห็นตัวนี้แล้วอยากเล่นหนอนยักษ์เลยครับ <laughs> มันน่าจะเอา ability ของหนอนยักษ์มาแน่นอนเลยเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเป็นลาทารอสมาเล่นกันบ้างดีกว่านะครับโอเคครับทีนี้ก็เดี๋ยวมาเล่นลาทารอสกันต่อเลยครับผม ลุยกันเลย โจมตีกลางอากาศได้อยู่นะครับ จัดการนกตัวนี้ดูดิ เฮ้ยไม่โดนไม่โดน วนไปวนไปรู้สึกว่าจะมีช่วงเดียวที่กว้างนิดนึง ไม่ได้ครับกัดหญ้าไปนิดนึง เดี๋ยวลงหาพวกแบบตัวธรรมดากัดก่อนดีกว่านะถ้าเกิดว่าเราไปตีกับเทพตอนนี้อาจจะไม่เข้าก็ได้ครับ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น mythic โดโดนะครับผมกัดไปดิหนึ่งทีตายไหม ประมาณสองทีครับสำหรับ mythic โดโดมนุษย์จะไปไหนจะไปไหนนี่กัดกัดไปมนุษย์หนีเลยเจอพลังไฟ พลังไฟไปหนึ่งดอกอุ้ยเราโดนเองด้วยดีกว่าเรากระเด็นเลยนะครับ ท่านี้จะโดนคนใช้ด้วยแต่แปลกใจก็คือว่าทำไมมนุษย์มันไม่ตายวะเนี่ยไล่กัดไปดิเออกว่าจะตายครับ โคตรโหดเลยมาด้านนี้ต่อเลยครับผมกัดไปนี่ไงตัวมิว ตัวนี้ชื่อมิวแน่นอนเลย กำลังวิ่งหนีอยู่นะครับผมกัดไปครับกัดไป ตายไหมโอ้โหไม่ตายว่ะ แสดงว่าไอ้ตัวนี้น่าจะต้องแบบเลือดมากๆแน่นอนเลยครับผม ผมดูดูแล้วน่าจะไม่ต่ำกว่าหลักแสนแน่นอนครับ เป็นไดโนเสาร์จากพวกโปเกมอน กัดไปกัดไป ไม่ตายง่ายว่ะเฮ้ยโอ้โห อะไรมันจะเลือดเยอะขนาดนี้ จริงๆแล้ว damage เราก็ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย อัด damage ไปเลยดีกว่านะครับ ดูแล้วตัวนี้จะมีการเพิ่ม damage ที่เยอะกว่าเดวิโอนะครับพอสมควรเลยเฮ้ยนางฟ้านางฟ้า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขอ damage ที่หนึ่งแสนก่อนนะครับไม่ถึงครับได้ เก้าหมื่นสามพัน จัดนางฟ้าไปนี่ทีเดียวอยู่ ไอตัวมิวไปไหนแล้วไอตัวมิวก็โดนไฟไปด้วยนี่หว่า ไฟมาจากนางฟ้าเหรอ หรือว่ามาจากคน น่าจะมาจากคนมากกว่าหุ้ยแต่ว่ามิวไม่ตายจริงครับ อึดจริงครับผมนี่ไงไปอยู่ด้านหลังแล้ว ตัวมันติดไฟอยู่ กัดต่อไปกัดต่อไป ไม่ได้ครับฆ่ามันไม่ได้จริงๆโอเคไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นเราก็ปล่อยมันไปดีกว่านะครับ ตายยากอย่างนี้อย่าไปเสียเวลาเลย เดี๋ยวลงจอดด้านหน้านะครับแล้วก็จัดการคาโน่ตัวนี้ดีกว่า คาโน่ Berserker นะครับผม เดี๋ยวลองเป็นพลังไฟดูดิ ยิงไฟไปอุ้ยโหโหโหพอ up damage นี่พลังไฟนะครับโดนตัวเองตายนะครับผม สุดยอดเลยโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยครับเป็นพลังที่แบบ อันตรายสุดๆนะครับโอเคครับตอนนี้ตัวใหม่มาแล้วครับทีนี้ก็มาดู damage นะครับ damage ตอนนี้ผม up มาที่ หนึ่งแสนนะครับเก้าร้อยสามนะครับมาดูกันว่าทดสอบกับ dummy นะครับรุนแรงขนาดไหนอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับแต่ว่าไอ้มิวก็ยังไม่ตายโอ้โหมิวนี่แสดงว่าเหนียวจริงครับ โอเคทีนี้ก็ลองท่ากด R กันดีกว่านะครับท่ากด C นี่ผมว่าอันตรายแน่นอน ถ้าเกิดว่าเราจะใช้จริงเราต้องเพิ่มเลือดไปก่อนนะครับผม ลองท่ากด R ดูก่อนนะครับ ยิงพลังไฟไป ไม่โดนนะครับผมต้องเล็งใหม่ ลองเล็งสูงๆหน่อย อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย เท่าเดิมว่ะ แสดงว่าไม่ว่าเราจะ damage นะครับรุนแรงขนาดไหนนี่ก็ ถ้ายิงนะครับลูกไฟกลางอากาศก็ไม่ช่วยอะไรครับ โอเคคาโน่ Berserker สองทีเอาเลยครับทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาลองนะครับทดสอบกับท่ากด C กันดูดีกว่านะครับรอบนี้ผมก็น่าจะล็อกเป้านะครับตรงแล้วครับผม พ่นพลังไฟไปโอ้โหมีสิบเอ็ดล้านนะครับเก้าแสนกับสามล้านเก้าแสนแสดงว่าโคตรแรงแบบสุดๆนะครับนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้มันโดนสะเก็ดตายไปนะครับเมื่อกี้ ส่วนสิบเอ็ดล้านกับสามล้านนี่จะบวกรวมกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับไม่แน่ใจครับผม แต่ถือว่าแรงแบบสุดๆเดี๋ยวเราจะลองนะครับยิงใส่บ้านเหล็กหลังนี้ดูดีกว่า หลังนี้ไม่น่าจะเล็งยากเท่าไหร่นะครับโอเคมุมนี้ก็น่าจะโดนอยู่จัดไปดิหนึ่งลูกตุ้มเข้าไปโอ้โหพังเลย ลูกที่สอง แต่มันจะพังแบบไม่ค่อยเละเท่าไหร่นะครับ ต้องยิงกระหน่ำกันไปแบบเรื่อยๆโอ้โหรุนแรงอยู่ แต่ข้อเสียก็คือว่าอย่าโดนตัวเองถ้าโดนตัวเองนี่เราก็ตายไปด้วยครับ โอเคทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะอัพนะครับค่า stat ของตัวนี้ให้สุดกันไปเลยดีกว่าโดยการเพิ่มเลือดแล้วก็ damage นะครับส่วน speed กับอย่างอื่นนี่จะเอาไว้เดิมๆนะครับผมเลือดของเราตอนนี้นะครับมาตันอยู่ที่สี่ล้านนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับส่วน damage อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง นะครับทีนี้ก็มาลองท่าไม่ตายกด C ก่อนเลยดีกว่านะครับผม เป็นยังไง ขึ้นมาเป็นสิบหกล้านนะครับ เจ็ดแสนกับห้าล้านห้าก็ถือว่าโอ้โหแรงอยู่นะเนี่ย ทีนี้มาลองท่าคลิกซ้ายดูนะครับ ท่าคลิกซ้ายอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับ สองแสนสองหมื่นแปดพันเนี่ยแปดร้อยแปดสิบสามถือว่าโอเค เดี๋ยวเราจะลองทดสอบนะพลังกด C กับบ้านมิยาบิกันดูดีกว่านะครับไปดูกันว่าไดโนเสาร์ของมิยาบินี่จะทนความรุนแรงนะของท่านี้กันได้หรือเปล่าเอาละครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่บ้านของมิยาบิเป็นที่เรียบร้อยครับทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะลองนะพลัง fireball กันไปเลยดีกว่านะครับเริ่มจากทางฝั่งนู้นเลยครับ ยิงไปเลยหนึ่งลูกไป โดนไปหนึ่งทีโอ้โหไม่ตายว่ะเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วครับผมโอ้โหมาเพียบโอ้โห มาเป็นแก๊งเลยโอ้โหโอ้โหกระหน่ำจัดเข้าไปโอ้เรียบร้อยครับ ตายหมดเลย <laughs> ตายทั้งมังกรตายทั้งแบบวิญญาณที่ขี่มันอยู่ลาทารอสเรียบร้อยครับไม่ไหวจริงๆ ไอตัวนี้ต้องเจอกับไอ้ก้อนนะครับกองทัพบ้านมิยาบิเดี๋ยวค่อยว่ากันทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปจัดนะครับศึกให้กับลาทารอสกับเดวิโยกันเลยนะครับผมเอาแบบแพ็คคู่นะครับงานนี้โอเคครับก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปจัดศึกกันนะครับทีนี้ก็มาดูค่า stat นะครับของเดวิโยหลังจากที่เลเวลตันกันเลยดีกว่านะครับเลือดตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดล้านนะครับ สองแสนเก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง นะครับส่วน damage อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ไม่สามารถอัพขึ้นได้เยอะเท่าไหร่มาดูพลังโจมตีกันเลยครับ damage อยู่ที่ ห้าแสน นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ด นะครับผม ส่วนท่าอื่นก็ไม่สามารถจะทดสอบได้ครับมีอีกท่านึงก็คือการเอาท้องนะครับกระแทกครับผม ขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน เก้าร้อยหกสิบเจ็ด โอเคครับทีนี้ก็ไปจัดศึกให้กับทั้งสองตัวกันเลยนะครับผมเอาละครับผมและนี่คือแมตช์แรกนะครับทีเล็กเลเวล หนึ่งหมื่น นะครับปาท้ากับลาทารอนแล้วก็เดวิโยนะครับผมจัดการเลยจัดการเลยมันกำลังลุมเดวิโยอยู่ครับ fireball ไปหนึ่งลูกไป เป็นไงอู้ กระจุยกระจายครับโดยเดวิโยครับผมเมื่อกี้ผมกดท่าผิดนี่หว่าเป็นคำราม จัด fireball ไปนี่โดนอยู่หุ้ยแต่ไม่ตายว่ะทำไมไม่ตายวะเนี่ย เป็นไปได้ยังไงดอกที่สองตายตัวเดียวเอง ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องกัดแล้วมั้ง แสดงว่า damage น่าจะเป็นเพียงตัวเลขครับผมไม่ได้แรงจริงกัดธรรมดานี่ยังแรงกว่าอีกโอ้โหมันกัดเรากระเด็นเลยว่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กัดไปกัดไปมาโอเค fireball fireball หนึ่งดอกไปตายสาม ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลย ทดสอบ dummy นี่โคตรแรงนะครับแต่ว่าพอมาใช้จริงก็ถือว่าไม่เท่าไหร่ครับไอตัวนั้นจะหนีไปไหนฮะยิง fireball ครับ fireball ตามไปไม่โดนว่ะเล็งยากนิดนึง จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนกัดไปเรียบร้อยครับผม ตัวด้านนี้ต่อเลยติดกันอยู่สองตัวเนี่ย ยิง fireball เลยครับ จัด fireball ไปหนึ่งลูก โดนหรือเปล่าเนี่ยโดนอยู่นะครับเลือดออกแล้วครับผม ดอกที่สองไปบุ้มเขาให้ตายไปหนึ่ง อีกสักหนึ่งทีไป จัดไปครับลูกสุดท้ายไม่โดนไม่เป็นไรเดี๋ยวบินไปกัดเลยครับผมกัดไปเรียบร้อยครับ แล้วที่เหลือนี่มันหายไปไหนหมดวะเนี่ย สงสัยน่าจะอยู่ตรงนี้ครับใช่หรือเปล่า เดวิโยไปไหนแล้วเนี่ย ไม่มีเดวิโยครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเคลียร์ด้วยตัวเราคนเดียวก็ได้ครับผม มาทางนี้อีหนูมาทางนี้ ฆ่าให้หมด วงการเลี้ยวนี่จะกว้างไปนิดนึงครับสำหรับมังกรกัดไปครับ กัดไปตายโอเค อีกหนึ่งตัวเมื่อกี้เดินมาทางนี้นี่ จะมาแดกคนนะผมอย่าหวังอย่าหวังไอ้น้องกัดไปเรียบร้อยครับ หมดไม้หมดไม้ยังไม่หมดนะครับเหลืออีกหนึ่งตัวครับผมตัวนี้เจอ fireball ยิง fireball ไปไม่ตาย เดี๋ยวซ้ำจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนจัด fireball ตามไปครับ ไม่โดนว่ะโอ้โหเฉียวไปนิดนึง กัดต่อเลยไม่ตายด้วย วนมาซ้ำวนมาซ้ำนี่เรียบร้อยครับ เมื่อกี้เป็นไอตัวจิ๋วสีฟ้านี่หว่าแสดงว่ามันมีหลายสีแน่นอนเลยครับ เพราะว่าตัวแรกที่เราจับถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นสีเขียวนะ โอเคก็สำหรับทีเล็กนะครับน่าจะเคลียร์แล้วครับผมทีนี้ก็เดี๋ยวเราไปลุยแมตช์ที่สองต่อเลยครับเอาเลยครับผมแมตช์ต่อไปครับอัลฟาเล็กเลเวล หนึ่งหมื่น นะครับจำนวนสองตัวปะทะกับลาทารอสนะครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เดวิโยมันหายไปไหนครับเราลุยเดี่ยวก็ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับเดวิโยนะครับผมเอาเป็นว่าเราจะมาจัดศึกแบบทีละตัวดีกว่ามาทางนี้ดิโอ้โหแล้วโคตรไวเลยมานี่มานี่จะหนีไปไหน มาเจอกับพี่นี่มาโอ้โหทีเล็กไม่ยอมสู้อ่ะเออมายืนสู้กันกัดไปกัดไปน่าจะได้อยู่นะครับ ดูเหมือนว่ามันเริ่มจะมีเลือดออกมาแล้วนะผมสำหรับตัวแรกกัดไปครับ damage ยังคงโอเคนะครับชิวๆอยู่ ได้อยู่ได้อยู่รอบนี้ครับไม่ตายแน่นอนกัดไปกัดไปเจอ fireball fireball ไปหนึ่งดอกไป มีเลือดท่วมนะผมแต่ว่าไม่ตายครับกัดแรกไปเฮ้ยมีหุ่นยนต์จาก Star Wars มาด้วยนี่หว่าที่พื้นนี่ครับ กัดไปครับกัดไปครับผม คู่ต่อสู้ของเราคืออัลฟาเล็กอย่าไปยุ่งกับตัวอื่นเอาตัวนี้ให้ตายก่อนให้มันตายเป็นตัวตัวไปครับกัดไปกัดไปเลือดท่วมครับผมแลกกันแลกกันได้นี่เรียบร้อยครับตัวแรกตายไปก่อนครับผม ตัวที่สองอยู่ทางด้านนู้นโอเคตามไปครับ เดี๋ยวลองจัด fireball กลางอากาศนะครับสามลูกครับผมยิงไปครับ ยิงไป ยิงไปอย่างเดียว เหมือนจะไม่สะเทือนนะครับทีนี้ต้องลงมากัดแล้วครับผม กัดไปกัดไป ทำไมมันชอบไล่ตีพวกแบบปิกาจูตัวสีฟ้าสีเขียวสีชมพูอะไรพวกนี้จริงวะ มาตีพี่นี่มาแล้ว แล้วก็โคตรอึดเลยนะครับผมตายยากเหลือเกินเฮ้ยทีเล็กตัวนี้ น่าจะเป็นตัวเลเวลหมื่นนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่กัดไปกัดไปเรียบร้อยครับโอเค นี่จัด fireball เลยครับผม fireball อย่างเดียว กระหน่ำไปกระหน่ำไปลูกที่สอง ลูกที่สองไปครับ เหมือนจะไม่สะเทือนเลยว่ะโอ้โหทำไม damage fireball นี่หลักสิบล้านโจมตีไม่ค่อยเข้านะครับ คือมัน test กับ dummy มันแรงอยู่ แต่พอมาใช้จริงก็ถือว่าไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองอีกที ลองอีกหนึ่งทีไป ไม่ตายด้วยโอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ผมว่ากัดธรรมดาดีกว่า เหมือน damage นี่มันจะทำให้ตัวเราเนี่ยเสียเยอะนะครับกว่าไอตัวที่แบบไดโนเสาร์ป่ามากมายเลยเนี่ย เลือดของผมที่เสียมาตอนนี้ผมว่าเนี่ยเป็นจากพลัง fireball เมื่อกี้แหละ กัดต่อครับกัดต่อครับผม ชนะแน่นอนครับเรียบร้อยครับผมอัลฟาเล็กเลเวล หนึ่งหมื่น นะครับโอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวแมตช์ถัดไปนะครับเราจะมาเล่นเดวิโยกันต่อเลยครับผมเอาละครับและนี่คือแมตช์ถัดไปนะครับไจกาโนซอรัสเลเวล หนึ่งหมื่น นะครับปะทะกับเดวิโยนะครับผมกัดไปเรียบร้อยไปก่อนหนึ่งตัวตัวที่สองตายตัวที่สามที่สี่ที่ห้าเรียบร้อยโอ้โหง่ายดายขนาดนี้เลยเหรอ ดูเหมือนว่า damage จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ก็สามารถกัดนะครับไจกาโนซอรัสภายในพริบตาเลยเนี่ยแล้วก็เสียเลือดมาค่อนข้างจะน้อยนะครับผม เลือดจากยี่สิบเอ็ดล้านนะครับเหลือสิบเก้าล้านก็ถือว่าโอเคอยู่ ทีนี้ก็เดี๋ยวเราไปลุยแมตช์ถัดไปต่อเลยครับผมเอาเลยครับผมแมตช์ต่อไปนะครับเจกาโนซอรัสเลเวลหนึ่งแสนนะครับจำนวนหนึ่งตัวปะทะกับเดวิโยนะครับเมื่อกี้ หนึ่งหมื่น มันง่ายเกินไปครับลองที่ หนึ่งแสน ดูดิโอ้โหหนึ่งแสนก็ยังชิวๆอ่ะ ทำไปทำมานี่ damage เหมือนจะน้อยแต่รุนแรงใช้ได้ครับสำหรับเดวิโยเราเอาเลยครับและนี่คือแมตช์สุดท้ายที่มหาโหดนะครับวอร์เดนเจกาโนซอรัสนะครับจำนวนสามตัวนะครับปะทะกับเดวิโยนะครับผมผมว่าแมตช์นี้แหละเราต้องตายแน่นอน โอเคไปไปฆ่ามันกัน เอาเลยครับจัดไปครับหนึ่งตัวครับผมเปิดฉากมาเลยมีโกดครับผมกลับไปกลับไปมาเข้ามาเลยเข้ามาเลย เลือดเราตอนนี้ลงรัวๆนะครับ ให้ลาทารอสมาช่วยด้วยดีกว่า ลาทารอสช่วยหน่อยเร็ว ไม่รู้เหมือนกันว่าลาทารอสได้ยินหรือเปล่านะครับจังหวะนี้ต้องดำดินหนีนะครับผม มาดูกันว่าถ้าดำดินนี่จะหนีได้หรือเปล่าโอ้โหหนีได้ว่ะ โอ้ถือว่าเป็นท่าที่ดีครับ สามารถหนีได้เวลาฉุกเฉินนี่ไง อ๋อนี่เดวิโยตัวเก่าอยู่ด้านล่างตรงนี้เองผมก็หาตั้งนานสรุปเลยคือว่าแมตช์นี้นะครับเราไม่ไหวนะครับก็เลยต้องจัดแบบสามต่อสามไปเลยนะครับมีเดวิโยสองตัวนะครับผมแล้วก็ลาทารอนหนึ่งตัวครับโอเคจัดการในตัวด้านหน้านี้ก่อนเลย เอาแบบประมาณว่าลุมแม่งเลยมั้งลุมแม่งเลยไปจัดการกัดมันกัดมันเลยพวกเราลุยฆ่ามันฆ่ามัน โอ้ยกระเด็นกระเด็นโคตรไกล จัดไปจัดไป ไม่น่าจะไหวครับคาสลบก็ขึ้นมาแล้วด้วยเนี่ย โหดจริงๆครับทั้งโหดทั้งไววอร์เดน ฆ่ามันฆ่ามันโอ้โหเดวิโยตายไปก่อนหนึ่งตัว อันนี้จะเป็นตัวแรกนะครับผมที่ไปลุยมาเมื่อกี้สงสัยเลือดจะรีไม่เต็มครับกัดต่อครับกัดต่อครับผม ไม่น่ารอดไม่น่ารอด ลาทารอสกำลังจะตายครับเรียบร้อยครับลาทารอสตายไปครับผมเหลือตัวสุดท้ายครับ เดวิโยตัวสุดท้ายก็ตายไปในที่สุดก็ไม่มีใครสามารถโค่นวอร์เดนได้เลยนะครับทั้งสามตัว โอเคทีนี้ก็ลำดับต่อไปจะเป็นแมตช์พิเศษนะครับเป็นศึกระหว่างไอ้ก๊อตนะครับกับไดโนเสาร์ในบ้านของมิยาบินะครับผมโอเคทีนี้ก็ไปลุยกันเลยดีกว่าเลยครับโอเคครับผมตอนนี้ก๊อตของเราก็พร้อมที่จะอาละวาดเลยครับทีนี้ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมเริ่มจากปลาหมึกยักษ์ก่อนเลยครับจัดพลังไฟไปหนึ่งทีเรียบร้อยโอ้โหกลายเป็นปลาหมึกย่างเลยครับคาเคนเรา แต่ว่าศึกด้านหน้านี้บอกได้เลยว่าโหดแน่นอน ไอ้ก๊อตไม่น่าจะรอดหรอกมั้งถ้ารอดได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยครับโอเคยิงพลังแบบเบาๆไปก่อนนะครับหนึ่งทีครับผมเข้ามาเลยจัดพลังไฟไปตายเข้ามาเข้ามาเข้ามาได้เลยจัดไปจัดไปอย่างเดียวครับโอ้โหลอยตะเนระนาดตะเนระนาด ยิ่งยืนอยู่ด้านบนนี่บอกได้เลยว่าได้เปรียบมากๆนะครับพอยาวด้านหลังกระจุยไปครับ มังกรไวเวิร์ดล่วงไป เรียบร้อยครับผมเกลี้ยงหมดเลย ยังไม่มีตัวไหนนะครับได้ตีเราเลยเนี่ย เข้ามาเข้ามาเดี๋ยวพี่จะให้กัดสักทีนึงมีโดโดเล็กซี่ครับผมเข้ามาเลยเข้ามาเลยเฮ้ยไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำจะเข้ามาอุ้ยดาร์กตะกอนกอนลิงครับผมจัดไปครับจัดไป ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าไม่น่าจะไหวครับ Dark Dragon Godling นี่โหดจริงจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนจัดไปครับมาโอ้ยกำลังจะตายเรียบร้อยครับผมเสร็จ Dark Dragon Godling ว่ะโอ้โห สุดยอดเลยทำไปทำไม God ของเรานี่มาแพ้ Dark Dragon God นะครับตัวนี้เลยครับสุดยอดจริงๆแล้วก็มีไอ้ดำนะครับยืนอยู่นี้ด้วย แต่ว่าศึกยังไงมันก็ไม่จบแค่นี้ครับยังเหลือกิฟอยู่นะครับผม ต้องให้น้องกิฟนะครับมาล้างแค้นให้กับสามีไม่รู้เหมือนกันว่าจะสามารถโค่น Dark Dragon God ที่มหาโหดตัวนี้ได้หรือเปล่าเอาละครับตอนนี้น้องกิฟของเราก็กระโดดเข้ามานะครับพร้อมที่จะล้างแค้นให้กับสามีเลยครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับโอเคลงจอตรงนี้เลย เริ่มจากพลังไฟครับจัดไปก่อนเลยครับผม สู้ไหวไหมสู้ไหวไหม หรือว่าเราจะตายเพราะว่าไอ้ดำว่าโอ้ยแทบจะไม่รอดครับไอ้ดำกระจุยไปครับไม่สามารถสู้น้องกิฟได้ครับผมแต่ว่ามาเสร็จ Dark Dragon God ตัวนี้อีกแล้วครับผมโอ้โหเทพจริงๆตัวเดียวนี่บอกได้เลยว่าถ้าก็อดกิฟแบบสบายๆมากๆครับ คือไอ้ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ขี่รู้สึกว่ามันจะมีพลังที่แบบโคตรโหดกว่าตอนเราขี่นะครับผมเวลาเราขี่นี่พลังมันจะลดไปพอสมควรเลยโอเคครับผมก็เอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ